สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามารีวิวตัว test ความจุแบตเตอรี่ นะครับ ตัวรุ่น DL24 รุ่นนี้ DL24 ก็ตัวนี้สามารถ test ความจุแบตเตอรี่ได้ถึง 180 วัตต์สูงสุดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันได้ 180 วัตต์จริงไหมนะครับ ก็ ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประกอบด้วยก็คือมีตัว test นะครับ มีตัวปากคีบดำแดงนะครับ ชุดนี้ ดำกับสีแดงมาให้ มีตัว นี้นะครับเป็น เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ไว้เสียบกับชุดนี้ มีตัวพอร์ตแปลงสำหรับ test พวก USB ทั้งหลายนะครับ ก็จะมีหัวเสียบที่เป็น แจ็คธรรมดามาให้นะครับ แล้วก็มีตัว มินิ USB มีตัวมินิ USB มี ไมโคร USB แล้วก็ USB Type C ก็ครบเลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็มีตัว power supply นะครับ ตัวนี้ power supply เป็นมาแปลงมาให้ก็จะเป็นใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ 1,000 แอมป์หรือ 1 แอมป์นั่นเอง ก็ได้ทั้งตั้งแต่ 110 ถึง 240 เลย ครับ แล้วก็จริงๆในชุดจะมีสายตัว USB มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมได้ทำหายไปแล้ว นะครับก็เดี๋ยวมาลองดูว่า ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีตัว power supply นะครับ ก็มีปลั๊ก แล้วก็จะมีปลั๊กแปลงแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ แถมมาในกล่องเขาไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันดีกว่า ก็ตัวก็เป็นแผงวงจรเปลือยๆแบบนี้ มีคู่มือที่เป็น QR code มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือที่เป็นเล่มมาให้ แต่ว่าตัว คู่มือที่เป็นเล่มเนี่ย ตัวหนังสือค่อนข้างเล็กนะครับ ตัวหนังสือจะเล็กนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาลองโหลดตัวคู่มือที่เป็น QR code ดูนะครับว่า มีอะไรบ้าง ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอเค อ๋อ ก็มีที่โหลดแอปนะครับ ก็ถ้าเป็น Android ก็ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น iOS นะครับ เขาบอกว่าให้แนะนำให้ไปที่ App Store นะครับ แล้วก็ search คำว่า eTest แล้วก็มี Manual นะครับให้โหลด DL24 ก็มี Manual ให้โหลดนะครับ แล้วก็มีแอป ผมโหลดมาแล้วนะครับ เปิดแอปให้ดู แอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ กับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวลองเล่นให้ดู ส่วนตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบนะครับ ไฟเข้า มีช่องเสียบ สำหรับ test แบตเตอรี่จะมี 4 ช่องนะครับ ก็ถ้าดูตามนี้ ก็จะเห็นว่า Input ก็จะมีให้เลือก วัดส่วนที่เป็น I ก็คือกระแสนะครับ บวก V บวกนะครับ แล้วก็ V ลบ I ลบนะครับ วัด นั่นก็ตัวกระแสกับแรงดันก็ตัวกระแสแรงดันก็พ่วงกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นปากคีบที่เขาให้มาตัวนี้ นะครับปากคีบตัวเนี้ย ก็เราจะต่อคอมเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งบวกใช่ไหมครับเราก็ต่อคอม2ตัวเนี่ยเข้าไปเลย ชึบอย่างเงี้ยนะครับก็จะวัดต่อทั้ง I แล้วก็ V ก็คือทั้งแรงดันแล้วก็กระแส งั้นเดี๋ยวผมต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็ฝั่งนี้ ฝั่งบวกนะครับฝั่งนี้ก็เดี๋ยวต่อฝั่งบวกฝั่งนี้ ฝั่งก็เป็นฝั่ง ขั้วลบนะครับก็ต่อเข้าไป ต่อไว้ก่อน ต่อเรียบร้อยแต่ว่าถ้าเราจะต่อ test พวก power bank พวก USB เนี่ยก็เอาตัวเนี้ย เสียบเข้าไปแทนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ที่ระหว่างเรา test นะครับก็มีปลั๊กให้เสียบเราก็เสียบเข้ากับปลั๊กตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กกันดูก็เดี๋ยวผมเสียบตรงนี้นะครับ12โวลต์เสียบเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วก็ ปลั๊ก ผมกด on นะครับ ก็จะมีโลโก้ขึ้น มีตัว buzzer นะครับไว้เสียงนะครับแล้วก็มีหน้าจอ แล้วก็มีปุ่มทั้งหมด4ปุ่มด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเมนูแต่ละเมนูมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมคีบ แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับผมมีแบตเตอรี่ที่เป็น21700นะครับ4แอมป์ต่อขนานกัน2ก้อน เดี๋ยวคีบไว้ดูแรงดันแบตเตอรี่นิดนึงอันนี้เป็นแบต power bank ที่รื้อมา โอเคนะครับ หลังจากเราเสียบเข้าไปแล้วนะตัวแบตเตอรี่ก็จะบอกค่า เดี๋ยวผมเอาตัววัดอุณหภูมิเสียบเข้าไปตรงกลางระหว่างแบตด้วย ทีนี้เรามาดูว่า มันบอกอะไรเราบ้าง อันแรกก็จะเป็นอันที่สำคัญที่สุดนะครับว่าในตอนนี้เครื่องเรา test อะไรนะครับ SI นะครับ CC ก็คือเป็น constant current เรากำหนดค่าในการดึงพลังงานจากแบตก็คือเป็นกำหนดเป็นแอมป์นะครับว่าเราต้องการกี่แอมป์นะครับ เราถ้ากด เมนูค้างไว้นะครับตัวบนค้างไว้นะก็จะเป็น CC เดี๋ยวผมลองขยับนะครับ อันนี้เป็น constant ค่าความต้านทานนะว่าต้องการค่าความต้านทานของตัวแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 99 นะครับ ROS แต่ว่าตัวเมนูนี้ไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อีกอันนึง CP นะครับ constant power คือเราไม่เอาเป็นแอมป์แล้วเราเอาจำนวนเป็นวัตต์นะครับว่าต้องการดึงกระแสเนี่ยที่กี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ มีอะไรอีก มี CV นี้แรงดันนะครับ constant voltage เราต้องการ test ที่แรงดันแบตกี่โวลต์นะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วกลับมาที่ CC นะครับ constant current ก็คือดึงแบตที่กระแสเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆนี้ครับโหมดประมาณนี้ที่เราใช้งานกัน บรรทัดต่อมาเป็นโวลต์นะครับเป็นตัวโวลต์ของแบตเตอรี่ณขณะนั้น ตอนนี้ก็คือแบตก้อนนี้ครับมีแรงดันอยู่ที่ 4.093 โวลต์นะครับ ส่วนบรรทัดที่เหลือนะครับ เป็นบรรทัดที่เราไว้ใช้ แสดงค่าแบบเรียลไทม์นะครับ อย่างอันนี้ current ก็เป็นแสดงค่าจริงว่าขณะนี้แบตดึงกระแสเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็น power นะครับว่าระหว่างนั้นนี่มี power เท่าไหร่นะครับ เป็นกำลังวัตต์ว่าดึงกี่วัตต์นะครับ อันนี้เป็นค่าความต้านทาน นะครับ อันนี้เป็นค่า วัตต์อาวนะครับ เป็นค่าสะสมนะครับ ว่าเป็นกี่วัตต์ต่อชั่วโมง ที่ตั้งแต่อันเนี้ยมันจะเก็บเรื่อยๆครับ ต่อให้เราชักปลั๊กออกแล้วเสียบใหม่เนี่ยแล้ว test ใหม่เนี่ยก็จะเก็บต่อไปนะครับ อันต่อไปคือเป็น capacity นะครับ ก็คือค่าความจุแบตทั้งหมดแหละนะครับ ถ้าเรา test เสร็จแล้วนะครับ ปิดเครื่องแล้วกลับมา test ใหม่ มันก็จะนับต่อนะครับ ทั้งวัตต์อาวแล้วก็มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ แล้วก็เวลาตรงนี้นะครับที่เคย test ไปแล้วนะฮะ แล้วก็นี้เป็นอุณหภูมินะครับของตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อันนี้ผมเคย test ผมลอง test ไปแล้วนะไป test ไป 47 นาทีนะครับ แล้วก็ได้ความจุแบตที่ 9,300 3,960 มิลลิแอมนะครับ 3.9 แอมป์ เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับ เวลากด reset ค่าที่บันทึกเนี่ยก็คือกด 2 ปุ่มเนี่ยพร้อมกันนะซ้ายขวากดนะครับ โอเคนะครับ ค่าวัตต์อาวกับมิลลิแอมอาวมิลลิแอมอาวคือมิลลิแอมต่อชั่วโมงเนี่ยเป็น0นะครับ เวลาที่ test ก็เป็น0ครับ ต่อไปtime discharge นะครับ เราต้องสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าต้องการให้มัน test ในการคายประจุแบตเนี่ยกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า standard ค่า default ของมันเนี่ยถูกตั้งมาเป็น 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ cut off voltage ก็คือเราต้องการให้ตัวเครื่องเนี่ยตัดการทำงานที่กี่โวลต์นะครับ เมื่อแบตลดลงต่ำแล้วต่ำลงเหลือกี่โวลต์เนี่ย ให้ตัดการทำงานนะครับ อันนี้งานเก่าผมตั้งไว้ 13 โวลต์นะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ นะครับ อันนี้ก็เป็น temp นะครับ อันนี้เป็นค่า ความต้านทานแบตเตอรี่รวมนะครับ แล้วก็สภาวะ off ครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูนะครับ ตัวนี้แบตนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับ ขนาด 3.7 โวลต์นะครับ ชาร์จเต็ม 4.2 โวลต์ตัวนี้เป็น 4 แอมป์นะครับ 2 ก้อนต่อขนานกัน เดี๋ยวผมจะลอง test ดึงโหลดที่ 8 แอมป์ดูนะครับ ว่าได้ไหมนะครับ วิธีการตั้งค่าสมมติว่าผมต้องการจะดึงโหลดที่ 8 แอมป์นะครับ ผมก็กดเลื่อนตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนขีดตรงนี้ว่าเราต้องการที่เท่าไหร่ สมมุติว่าผมต้องการที่ 8 แอมป์ก็ พอมาอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ เสร็จผมก็เลื่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค เรียบร้อย นะครับ ก็เป็น current constant นะครับดึงกระแสคงที่ที่ 8 แอมป์นะครับ test 1 ชั่วโมง ต้องการให้ cut off เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ cut off สัก 2.5 โวลต์นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งอันนี้ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็ให้มัน cut off ที่ 2.5 โวลต์ กดค้างไว้ก็ได้ครับ 2.5 2.7 ก็ได้ครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะลองกด start ดูนะครับ พอกด start ปุ๊บ พัดลมจะเริ่มทำงาน ครับเสียงพัดลมค่อนข้างดัง ค่าก็จะขึ้นแบบ real time นะครับ voltage แบตตอนนี้เหลืออยู่ 3.9 โวลต์นะครับ กระแสที่ดึงก็อยู่เนี่ยครับ เราเซตไว้ 8 แอมป์ใช่ไหมครับ มันดึงได้เนี่ย 8.7.99 ถึง 8 นะครับ power อยู่ที่ 31 วัตต์ นะครับก็เอานี้คูณกันก็เนี่ย 31 วัตต์กว่าๆนะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ 0.489 โอห์ม ตอนนี้หลังจากเรา test ไปเนี่ยยังไม่ถึง 1 นาทีครับ ใช้ไฟไปแล้ว นะครับ 2 วัตต์อาวนะครับ กระแสที่ถูกจ่ายจากแบตเตอรี่เนี่ย ที่ถูกดึงออกมาใช้เนี่ย ก็อยู่ที่เนี่ยครับ83 86 87 89 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยลดลงเหลือ 2.7 โวลต์นะครับ เครื่องจะตัดการทำงาน หรือถ้าแบตยังเหลืออยู่นะครับ แต่เวลาครบ 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะตัวเครื่องก็จะตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อย test ต่อนะครับ ทีนี้ ผม stop นะครับ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือตัวนี้นะครับ ในสเปคเขาบอกว่า test ได้ 180 วัตต์ นะครับ ผมมีแบตเตอรี่สว่าน มีวอกกี้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็น 18 โวลต์นะครับ 5 เซลล์ 5 เซลล์ เดี๋ยวเรามา test ดูที่ ว่าเราดึงที่กระแสที่ 180 วัตต์ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ผมคีบแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ มีไฟอยู่ 18 โวลต์กว่าๆนะครับ ผมต้องการ test ที่ 180 วัตต์นะครับ ผมเอา 180 หารด้วย 18 นะครับ จะได้รู้ว่าเราต้องดึงกระแสที่กี่แอมป์ 180 นะครับ หารด้วยตอนนี้ 18 โวลต์นะ 18 เราต้องดึงกระแสที่ 10 แอมป์นะครับ ลองดูว่าดึงได้ไหมนะฮะ ผมเซตตรงนี้นะครับเป็น 10 แอมป์ โอเคนะครับ 10 แอมป์เรียบร้อย เดี๋ยวผม test แค่ระยะสั้นๆนะครับ ไม่ได้ตั้ง cut off อะไรครับ โอเค ผมลองสตาร์ทดูนะครับว่าได้ไม่ได้ เกิน 185 วัตต์นะครับ ไม่แน่ใจว่าคำนวณยังไง งั้นเดี๋ยวผมลองลดกระแสลงมานะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้เกิน 185 วัตต์ไม่น่าได้ โอเคเดี๋ยวผมลดกระแสลงมาสัก9แอมป์ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับ โอเคได้ไหม ทำไม ไม่ทำงาน อ๋อ รู้แล้ว ผมลืมตั้งค่าตรงนี้นะครับให้ cut off ที่เท่าไหร่ แรกมัน 2.7 ครับมันต่ำกว่าค่าที่แบตตัวนี้ มีอยู่นะครับก็มาเลยทำให้ cut off ไม่ทำงานเดี๋ยวลองกลับไปใหม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองแก้ตรงนี้นะครับ ตรงที่ตำแหน่ง cut off ตรงนี้แบต 5S นะครับผมให้มันคัดที่สักก้อนละ 2.5 2.5 0.5 โวลต์คูณ 5 ก็ 12.5 นะครับเดี๋ยวให้มันตัดสักที่ 13 โวลต์ดู นะครับผมก็กดค้างไว้ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่ง13 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ ผมลองดึงกระแสที่ 8 แอมป์ดูนะครับ สตาร์ทนะครับว่า โอเคนะครับก็ เป็นที่ตัวนี้นะครับลืมตั้งค่า cut off ตอนนี้นะครับเครื่องดึงที่147 วัตต์นะครับ ก็ดึงได้สบายนะครับ147 วัตต์ โอเคนะเดี๋ยวผม stop ก่อน ผม stop แล้วแต่สังเกตว่าพัดลมยังทำงานอยู่แสดงว่าตัว MOSFET นะครับที่ใช้ทำเป็นโหลดจำลองเนี่ยยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองแก้เป็น 9 แอมป์อีกทีลอง 9 แอมป์นะครับแล้วเดี๋ยวผมกดสตาร์ทดูดีว่ากี่วัตต์164 วัตต์นะครับ ก็ยังดึงได้อยู่นะครับ โอเคผม stop เดี๋ยวผมลอง แก้ตรงนี้นะครับให้มันดึง180 วัตต์เลยนะฮะ ดูซิว่า ได้ไหมนะครับ กดค้างไว้นะครับ CC CR CP นะครับ แล้วก็ โอเคนะครับผมลองกดสตาร์ทนะครับดูว่าไหวไหม180 วัตต์ ถ้าได้ตามสเปคก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ เกินนะครับไม่ได้ แสดงว่าดึงจริงเกิน185เดี๋ยวผมลองลดสัก175ดูนะครับ สตาร์ท ได้อยู่นะครับสัก test จริงสัก175ได้อยู่นะครับตามสเปค180 วัตต์ก็ ถือว่าโอเคนะครับ175 วัตต์นะครับจริงกระแสที่ 9.7 แอมป์ก็เกือบ 10 แอมป์ นะครับก็ยังดึงได้สบายนะครับ เพราะฉะนั้นได้ตามสเปคนะครับโอเคเดี๋ยวผม stop เดี๋ยวจะเรามาลอง test ความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้ นะครับ2ก้อนจริงๆ2ก้อนเนี่ยมันก้อนละ 4,000 มิลลิแอมป์ก็คือ 4 แอมป์นะครับ2ก้อนก็ 8 แอมป์แต่ว่าเป็นแบตเก่าแล้วแหละเดี๋ยวผมลอง test ดูว่าความจุมันได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ผมคีบบวกลบเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ ก็ก้อนเนี้ยมัน 4 แอมป์นะครับ2ก้อนก็ 8 แอมป์ผมลองดึง 2C ดูนะครับสัก 16 แอมป์ไม่รู้ดึงไหวไหม ก็ผมแก้นี้นะครับกดค้างไว้ ใช้ CC นะครับ ผมดึงที่ 16 แอมป์เลย อันนี้ test ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ให้ตัดที่ 2.7 โวลต์ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ test ที่ดึงที่กระแสที่ 16 แอมป์นะครับ แล้วก็ให้ตัดที่ 2.7 โวลต์ ถ้าแบตเหลือ 2.7 โวลต์ เครื่องก็จะตัด ผมเสียบที่วัดอุณหภูมิลงไปหน่อย เสียบไม่เข้าเป็นแน่น โอเค เสร็จแล้วก็กด สตาร์ทนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ก็กระแสดึงจริงก็ 16 แอมป์นะครับ 2C ของแบต2ก้อนนะครับ ตอนนี้แบตเหลือ 3.7 ครับ เดี๋ยวก่อน ผม stop ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม reset ค่าความจุแบตเตอรี่นิดนึงครับ ตอนแรกเมื่อกี้เรา test ไป 200 กว่ามิลลิแอมป์นะครับ ผมก็กด2คุณพร้อมกันพร้อมไว้ ก็ reset ทางวัตต์อาวนะครับ มิลลิแอมป์อาวแล้วก็เวลาสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งฟึบโอเคนะครับ ก็ complete เรียบร้อยนะครับ ก็พอจบนะครับ ก็จะขึ้นว่า complete เนาะ แล้วก็จะบอกว่าพลังเวลาตอนนี้นะครับ แบตเหลือ 2.7 โวลต์ตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ตัดไปละนะครับความจุของแบตเตอรี่ 2 ก้อนนี้นะครับ วัดได้ที่ 5,897 มิลลิแอมป์นะครับ ตอนตัดที่ 2.7 โวลต์นะครับ ก็ใช้เวลาไป 22 นาทีนะครับ 7 วินาที ถ้าเต็ม 8 แอมป์น่าจะใช้เวลาอยู่ที่สัก 30 นาทีพอดีนะครับ แต่ว่าแบตอาจจะชาร์จไม่เต็มครับ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ราคาไม่แพงพันกว่าบาทนะครับ สามารถ test ความจุแบตเตอรี่ได้180 วัตต์นะครับ แล้วก็ DC น่าจะได้เป็น 100 โวลต์แล้วผมจำสเปคไม่ผิดนะครับเนาะโอเค ก็น่าสนก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ DL 24P นะครับ ตัว test ความจุแบตเตอรี่สำหรับสายซ่อมแบตเตอรี่นะครับ สาย DIY อะไรพวกนี้ครับ แนะนำให้มีติดโต๊ะทำงานไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ